สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Dreamychannel วันนี้ เราจะมา ทำอะไรเอ่ย เอาเชือกกรรไกรแล้วก็ตะขอมาทำอะไรนะ วันนี้ เราจะมาทำที่แขวนกระถางกันค่ะ ก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็มีเชือก สำหรับ ทำที่แขวนนะคะ กรรไกรไว้ตัด ตะขอเอาไว้แขวนนะคะ แล้วก็ต้นไม้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องตัดเชือก ให้ได้ 2 เมตรค่ะ 2 เมตรนะคะ แล้วก็ ตัดให้ได้ทั้งหมด 2 เส้นนะคะ ตัด2เส้น เสร็จแล้ว อันนี้คือเชือกที่ได้นะคะ อันนี้คือเชือกที่ได้ เราก็ทบเชือกทั้ง2เส้นนะคะ เข้าด้วยกัน ชึบ ทบแบบนี้นะ นี่นะคะ ทบ ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ทบอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ สังเกต ตรงนี้ ปลาย ตรงนี้คือ เป็นปลายที่แยกออกจากกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ เราจะตัดให้มันแยกออกจากกัน ชึบ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลายจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ไว้คล้องนะคะ เราก็จะ มัดก่อนนะคะ มัดแบบนี้นะ มัดแบบนี้นะคะ ฟึบ มัดง่ายๆเลย ไม่มีอะไรยากค่ะ ทำยากไม่เป็น ชึบ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ห่วงลักษณะนี้ พอเราได้ห่วงลักษณะนี้แล้ว คราวนี้เราจะทำการ ผูกนะคะ วิธีการผูกนี่เรา ต้องมีตะขอนะคะ เกี่ยว ไว้แบบนี้ เสร็จแล้ว ถ้ามีที่แขวนก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เชือกจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่8เส้น เราจะจับคู่นะคะ อันดับแรกเราจับคู่ก่อน จับคู่เชือก ชึบ นี่คู่แรกนะคะ แล้วเราก็มัดปุ่ม มัดปุ่ม ชึบ มัดปมให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มัดที่เหลือ จับคู่แล้วก็มัดที่เหลือนะคะ สังเกตว่าแต่ละปมเนี่ย เราจะให้มี ระยะที่เท่ากันนะคะ เพื่อความสวยงาม ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ เราก็มัดให้เสร็จเลย ให้เสร็จทุกคู่เลย เมื่อเราได้ครบทั้ง เราก็จะได้ออกมาเป็น 1 2 3 4 4 คู่แบบนี้นะคะ อันดับต่อไปก็คือ เราจะ แยกเชือกนะคะ เชือก ลักษณะนี้นะคะ โดยเราจะเอา เว้นไว้เส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ มา จับคู่กับ เชือก ในคู่ที่2นะคะ แล้วก็มัด เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ มัดก่อนนะคะ นะคะก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือ เว้น เชือกเส้นแรกไว้นะคะ เว้นเชือกเส้นแรกไว้ แล้วก็มัดอันนี้ คราวนี้เราก็ จับคู่เชือก คู่ที่สองนะคะ กับเชือก คู่ที่สาม มัด ลักษณะเดียวกันนะคะ เช่นเดิมนะคะเพื่อความสวยงามเราก็ จะมัดให้มัน มีระยะที่เท่ากันนะคะ ถ้ามีที่แขวนก็จะง่ายกว่านี้นะคะ มัดต่อนะคะ เมื่อสักครู่เราถึงเส้นที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย เส้นแรกเว้นไว้ คู่ที่สองมาจับคู่ที่สาม อันนี้ก็เป็น คู่ที่สี่นะคะ เราก็จะมัดเราก็จะเหลือ เชือกเส้นสุดท้ายนะคะเหลือไว้แบบนี้ ก็มัด เราก็ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คราวนี้จะเห็นว่ายังเหลืออีก เส้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคู่ที่สี่กับคู่ที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเอาคู่ที่สี่กับคู่ที่หนึ่ง มามัดนะคะ ก็คือเชือกเส้นสุดท้าย กับเชือกเส้นแรกนะคะ มามัด เหมือนกัน นี่นะคะ ก็จะได้ ทั้งหมด4คู่นะคะ1 2 3 4ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะก็คือขั้นตอนเอากระถางใส่นะคะ วิธีเอากระถางใส่ เราก็จะสอดกระถางเข้าไปในนี้นะคะ ปึ๊บ ทำไมถึงสำคัญนะคะก็คือ เมื่อเราสอดกระถางแล้วเนี่ย ให้เราจำจุดที่เราจะ มัดด้านล่างนะคะจะมี จุดที่เราจะต้องมัดเนี่ยด้านล่าง ลักษณะนี้นะคะ เวลาแขวนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็จะรวบนะคะ รวบเชือกขึ้นแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมัด ด้านล่างตรงนี้ ซึ่งเราจะต้องจำจุดไว้ว่า เราจะมัด ลักษณะแบบนี้ นะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะเราก็จะมัดข้างใต้ตรงนี้นะคะ พอเราได้จุดแล้วเราก็จำไว้ แล้วเราก็มามัด ปึ๊บ จะเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกกระถางเราจะ ใหญ่ กว่าความยาวเชือกถ้าเพื่อนๆมีกระถางใหญ่ก็คือแต่ความยาวเชือกมากกว่า2 เมตรนะคะ ก็จะได้ ปลายเชือกที่ ยาวแล้วก็สวยงามกว่านี้นะคะ นะคะ ดึงเชือกให้ตึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนแขวนนะคะ เอาตะขอมาด้วยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแขวนกระถางกัน นี่นะคะ เราจะมาแขวนกระถางกันนะ ปึ๊บ อันนี้ห้อยไว้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือเชือกที่จะแขวนนะคะ เอาเกี่ยวกับตะขอ อันนี้คือเกี่ยวตะขอแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอา กระถาง ใส่เข้าไป จัดให้สวยงามนะคะ ปมเราจะอยู่ด้านล่างสุดนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ กระถางที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัวนี้ ก็จะแขวน แบบนี้นะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามการทำที่แขวนกระถางของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตาม ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ